สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปที่ 13 นะครับ จะมาสอนเกี่ยวกับการ เคลื่อนที่โดยใช้เมาส์นะครับ เคลื่อนที่โดยใช้เมาส์นี่ก็จะเหมือนกับเกมออนไลน์นะครับ ที่คลิกเมาส์ที่ตำแหน่งของพื้นเนี่ย แล้วตัวละครก็จะเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่งนั้นนะครับ แล้วก็มาเปิดดูโปรเจกต์นี้นะครับ ผม ทำเอาไว้แล้วก็จะมีพื้นนะครับ ที่เปลี่ยน tag ของมันให้กลายเป็น floor นะครับ มี player ที่ tag ของมันเป็น player นะครับ แล้วก็จะมี sphere อันหนึ่งที่ tag เป็น stone นะครับ ถ้าเกิดมันไม่มีพวกนี้เราก็สามารถเพิ่มเองได้นะครับ ก็คือ floor stone พวกนี้นะครับ สามารถใส่เข้าไปได้ จากนั้น ในส่วนของการเคลื่อนที่เนี่ย เราจะมีอยู่ 2 สคริปต์นะครับ ก็คือสคริปต์ mover กับสคริปต์ floor detect นะครับ สคริปต์ mover เนี่ย เราจะใส่ไว้ในส่วนของตัวผู้เล่น ก็คือให้ผู้เล่นเคลื่อนที่ไปตามเป้าหมายที่เรากดนะครับ แล้วก็มาแก้ไขกัน ในนี้นะครับ ผมเขียนเอาไว้แล้วเพื่อให้มันประหยัดเวลานะครับ แต่ว่าจะมาอธิบายให้ว่าอะไรทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นก็จะมี move target นะครับ เป็นเป้าหมายของเราว่าเราจะเคลื่อนที่ไปตรงไหน นะครับ มี speed ก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ แล้วก็มี dead zone ไว้สำหรับเช็คว่ามันใกล้กับมันตำแหน่งเราเนี่ยมันใกล้กับเป้าหมายแล้วหรือยังนะครับ แล้วก็จะมี instance นะครับ mover instance เนี่ยจะเป็นไว้สำหรับแทนตัวมันเอง ไว้สำหรับเรียกใช้ method ในตัวมันเองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำในวิดีโอนี้สอนให้ดูนะครับว่าใช้งานยังไง ใน awake นะครับ แล้วก็จะมี instance เท่ากับ this นะครับ ก็คือเป็นการกำหนดว่าให้ instance เนี่ยเป็นตัวมันเองนะครับ จากนั้นก็จะมี move target เท่ากับ target เท่ากับ transform dot position นะครับ ก็คือเซตให้ move target เนี่ยเป็นตำแหน่งเริ่มต้นของมันซะก่อนนะครับ จากนั้นในอัปเดต จะมี vector 3 dot distance นะครับ มันจะคืนค่าเป็น float นะครับ ระยะห่างของเวกเตอร์2เวกเตอร์นะครับ ก็คือ transform dot position ก็คือตำแหน่งของเรากับ move target นะครับ ก็คือตำแหน่งที่เป้าหมายของเราจะไป มัน return ค่ามาเป็น float เนี่ย ถ้าเกิดมันมากกว่า dead zone ก็ให้ทำการเคลื่อนที่มันนะครับ แต่ถ้าเกิดมันน้อยกว่าเนี่ย ก็ให้ move target เท่ากับตำแหน่งของเราไปเลย ข้างในถ้าเกิดเป็นจริงนะครับ ก็คือเราจะเอา transform dot look at นะครับ ก็คือหันหน้าของเราเนี่ยไปหา move target และจากนั้นก็ทำการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ คูณ delta time ไว้เพื่อไม่ให้มันหน่วงหน่อยนึง แล้วก็ความเร็วเท่าไหร่เป็น speed นะครับ ก็จะเป็น class update ประมาณนี้เป็น method update จากนั้นก็จะมี move to นะครับมาสำหรับเซตค่า move target ให้กับมัน นะครับ ในนี้เนี่ยที่ผมเห็นผมว่า new vector 3 dot เป็น vector 3 target x 2 target x y เป็น 2 แล้วก็ target z เนี่ย เพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยสูงจากพื้น 2 หน่วยนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนอื่นเอาไปใช้นี่ก็อาจจะไปประยุกต์ใช้ตาม สคริปต์ที่เขียนเพิ่มเติมนะครับ อย่างเช่นวัดว่าชนกับพื้นติดกับพื้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอดีอันนี้เป็นโค้ดอย่างง่ายๆที่ผมเขียนเอาไว้ก็ใส่เลข2ไปเลย นะครับ ก็ 2 เพราะอะไรก็มาดูว่า player ของเราเนี่ยเห็นไหมครับ มันอยู่สูงจากพื้น 2 หน่วย นะครับ แล้วก็ จากนั้นก็จะเป็นสคริปต์ของ for detect นะครับสคริปต์ for detect นี่ก็จะใส่ไว้ที่พื้น เพราะว่า เป็นตัวเช็คว่าเรากดเมาส์ไปที่ตำแหน่งไหนของพื้นนะครับ เราก็มาเริ่มเขียนกันเลย ใน cast hit นะครับ hit นี้เป็นตัวเป็นเหมือนกับบอกว่าไอ เส้นของจุดของเราเนี่ยไปชนกับตำแหน่งที่ตำแหน่งไหนนะครับจากนั้นก็จะเป็นใช้ raycast นะครับ การทำงานครั้งนี้ส่วนใหญ่จะใช้กับ ray เป็นประเภท ray นะครับ สำหรับการเคลื่อนที่นี้ก็คือเราจะให้กล้อง main camera ของเราเนี่ยเป็นเหมือนตาของเรา ส่วนเมาส์เนี่ยจะเป็นเป้าหมายที่เราจะเดินไป เพราะฉะนั้นเวลาเราลากเส้นเนี่ยเราก็จะลากเส้นจาก คาเมล่าของเรานะครับ ก็คือ main camera นะครับ dot นะครับ screen point to ray นะครับนี้ พอเปิดเข้ามามันก็จะให้ใส่เวกเตอร์ 3 เข้าไป ซึ่งเวกเตอร์ 3 ที่นี้ก็คือ input นะครับ dot mouse position เพราะว่าเราจะให้เมาส์เนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าเราอยู่ตรงไหน ไอ้ screen point to ray เนี่ยก็จะเป็นการ return ค่าเวกเตอร์ 3 มิตินะครับที่อยู่ในหน้าจอของเราเนี่ยให้กลายเป็นตำแหน่งในโลก 3 มิตินะครับ เรียบร้อยแล้ว จากนั้น เราก็จะมา คืนค่า เรามาทดสอบกันดูนะครับว่าไอ ray เนี่ยมันทำงานยังไง แล้วก็ if physics นะครับ เป็น physics.raycast นะครับ แล้วก็ ray เอา hit นะครับ ไอ hit ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็น เหมือนกับว่าไอ ray ของเราเนี่ยมันไปชนกับวัตถุชนิดไหน มันก็จะ แจ้งเตือนมาอยู่ใน hit นี้นะครับ ผมก็จะทำเส้นให้เห็นเลยก็กันว่า debug dot draw ray นะครับ แล้วก็ ray dot begin ก็คือจุดเริ่มต้นของ ray นะครับ แล้วก็ ray dot direction นะครับ แล้วก็คูณหน่วย คูณ100เข้าไปจะได้ ไม่ต้องคูณก็ได้ครับ จากนั้น ก็ใส่สีเข้าไป color dot red นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ลองมาดูในเกม ลองกด play ดู โอเคครับ เดี๋ยวขอโทษที ยังไม่ได้ลากสคริปต์เข้าไปใส่นะครับ mover เนี่ยเราก็จะลากใส่ player ส่วน floor detect เนี่ยเราก็จะลากใส่พื้นนะครับ ก็คือใส่ floor กด play โอเค เห็นไหมครับ สังเกตดูในตัวหน้าจอด้านบนนะครับ มันจะมีเป็นเส้นแดงๆนะครับ ที่ชี้ไปตามตำแหน่งที่ ตัวเมาส์เราเคลื่อนไปนะครับ อย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคลิกไปก็ยังไม่มีผลอะไร เพราะว่าเรายังไม่เขียนสคริปต์ที่ใส่ค่าเข้าไปนะครับ ก็หยุดปุ๊บใส่เข้าไปใหม่ โอเคนะครับ จากนั้น on mouse down เนี่ย มันเอาไว้สำหรับเวลาเมาส์กดลงไปที่พื้น แล้วมันก็จะส่งค่า target เข้าไปนะครับ แต่ว่า target ของเราเนี่ย มันยังไม่มีครับ มันยังไม่ได้มีการรับค่าไป เพราะฉะนั้นเราก็ให้ target ของเรา target นะครับ เท่ากับ hit นะครับ dot point เพราะว่า hit dot point เนี่ยจะเป็นการคืนตำแหน่งที่ไอ้ตรง hit เนี่ยมันไปชนกับตำแหน่งนั้นนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้ ถ้าเกิดเราเอาเมาส์ไปวางไว้ที่ส่วนพื้นของจุดนั้นปุ๊บ มันก็จะให้ point ออกมาเป็น จุดที่ ray ของเราเนี่ยไปกระแทกกับพื้นจุดนั้นนะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วแค่นี้นะครับสคริปต์ลองมาทดสอบกัน กด play ดู นะครับเห็นไหมครับ พอเรากดไปที่พื้นตำแหน่งนี้มันก็จะเดินมา นี้เดินมานะครับ เดินมา นี้นะครับ นี้ โอเคนะครับ ก็ง่ายๆครับ เรียบร้อย ว่าเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดูอีกหน่อยนึง debug dot log แล้วก็ hit dot transform dot tag นะครับ อันนี้ก็คูณเยอะๆไปเลยดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ แล้วก็เข้าไปอยู่ในเกมใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่า ดูที่คอนโซลนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเอาเมาส์ไปวางไว้ที่ stone เห็นไหมครับ มันก็จะบอกว่าเป็น stone dot player ก็เป็น player นะครับ dot untag เห็นไหมครับ จมูกเป็น untag พื้นเป็น floor อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าไอ้ hit เนี่ย มันจะคืนค่ามาเป็นเหมือนกับว่า จุดที่ไอ ray เนี่ยไปชนนะครับ แบบนั้น ดังนั้นเราก็มาดูในส่วนของ on mouse down นะครับ ที่ผมเขียนเอาไว้แล้ว แล้วก็จะได้ดูทักทีว่าไอ้ mover instance เนี่ยใช้ยังไงนะครับ mover เราลบเขียนไปเขียนใหม่ก็ได้อึฟ นะครับ mover เป็นชื่อ คลาสของเรานะครับ ชื่อสคริปต์ที่เราเขียนเอาไว้ชื่อ mover นะครับ dot instance เห็นไหมครับ dot move to มันจะสามารถใช้ move to ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าใน mover ของเราเนี่ยมันมีคลาสอื่น มี method อื่นอยู่เป็น public นะครับ ต้องเป็น public Test นะครับ ก็จะสามารถเรียกใช้ test ได้เลย คือเหมือนกับว่าไม่จำเป็นต้องประกาศ new ประกาศอะไรให้มัน เป็นการส่งค่าตรงเข้าไปหา mover เลยนะครับ เป็น test นะครับ เป็นการ สั่งค่าข้ามวัตถุหรือข้ามคลาสหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นส่งอย่างง่ายๆครับ สะดวกดีด้วย นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว คลิป mover อย่างง่ายๆ เดินเดินเดินนะครับ ปรับ speed ได้ ถ้าเรากดไปที่ตรงนี้ก็จะไม่เดินนะครับ ปึ๊บปึ๊บเพราะมันติดอยู่ นะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ